อาหาร อารมณ์ การออกกำลังกาย สุรายาเสพติด ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าประชาชนรู้และเข้าใจ และก็นำไปปฏิบัติ ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นสำหรับพี่น้องประชาชนทุกคน และในขณะเดียวกันบุคลากรสาธารณสุขก็คงต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้พี่น้องกับประชาชนในการนำ Health Literacy ที่ดีไปจัดการแก้ไขกับปัญหาและเป็นแบบอย่างที่ดีต่อไปครับ
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า เอาย่ำเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไง มันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลด ผดผื่นจะหายไป กรวยไตจะกลับมาใสสะอาด เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้งเด้งเด้ง สมองจะแล่นปรี ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่ เอายื่นแขนออก
มีนโยบายระดับตำบลในการขับเคลื่อน และผลักดันให้มีการดำเนินงานสร้างเสริมพฤติกรรมสุขภาพในตำบล ซึ่งมีความเชื่อมโยงแบบบูรณาการระหว่างหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ได้แก่รพสต.หมู่บ้าน โรงเรียน และการใช้หลักการบวร บ้านวัดโรงเรียน ในการดำเนินงาน 7 ขั้นตอน สู่หมู่บ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรมลดโรค
หมู่บ้านที่อยู่ในเขตรับผิดชอบของโรง พยาบาลภูเขียวเฉลิมพระเกียรติอยู่ห่างจากโรงพยาบาล ประมาณ 2.5 กิโลเมตร ประชากร 1,220 คน มีหลังคาเรือน 465 หลังคา มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ร่วมรับผิดชอบหนึ่งแห่งคือ องค์การบริหารส่วนตำบลปากปัง
มีคณะกรรมการหรือคณะทำงานขับเคลื่อนการสร้างเสริมพฤติกรรมสุขภาพระดับตำบล ประกอบด้วยผู้บริหารหรือผู้แทน หน่วยปฐมภูมิ เครือข่ายหมู่บ้าน อบต.กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อสม.แกนนำหมู่บ้าน ปราชญ์ชาวบ้าน และเครือข่ายโรงเรียน เช่น ผู้บริหารโรงเรียน ครู แกนนำนักเรียน มีระบบข้อมูลสารสนเทศด้านสุขศึกษาและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพ เกี่ยวกับภาวะสุขภาพ ปัญหาสุขภาพและพฤติกรรมสุขภาพระดับตำบล รวมถึงข้อมูลปัจจัยที่เป็นสาเหตุของพฤติกรรมสุขภาพของประชากร กลุ่มเป้าหมาย ปัญหาสุขภาพในพื้นที่โรงเรียน อาหารปลอดภัย ขยะ ฟันผุ ทันตกรรม ภาวะอ้วน ภาวะโภชนาการ ไข้เลือดออก ปัญหาสุขภาพในพื้นที่ชุมชน ผู้สูงอายุ โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน อาหารปลอดภัย สารเคมีในเกษตรกร ขยะสิ่งแวดล้อม ไข้เลือดออก มีแผนงานโครงการหรือกิจกรรมของตำบลในการสร้างเสริมพฤติกรรมสุขภาพในชุมชนแบบบูรณาการและเชื่อมโยงกันระหว่างรพสต.หมู่บ้านและโรงเรียน มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้แก่ประชาชนกลุ่มเป้าหมายวัยเรียนวัยทำงานในตำบล เช่นการจัดทำป้ายนิทรรศการ การรณรงค์ให้ความรู้ สาธิตกิจกรรมต่างๆ ครอบคลุมประเด็นที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมสุขภาพเป้าหมาย เช่นอาหาร ออกกำลังกาย ด้านกระบวนการดำเนินงานชุมชนรอบรู้สุขภาพ เมื่อชุมชนเป็นเจ้าของและโรงเรียนสร้างเสริมสุขบัญญัติแห่งชาติ มีการจัดตั้งกลุ่มชมรมด้านสุขภาพ ทั้งในชุมชนและโรงเรียน กลุ่มเป้าหมาย มีทะเบียนและกิจกรรมร่วมกัน การจัดกิจกรรมของสมาชิก เช่น ชมรมผู้สูงอายุ วิสาหกิจชุมชน ธนาคารชุมชน ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง โดยชุมชนเป็นเจ้าของ หน่วยปฐมภูมิมีการประเมินและดำเนินการพัฒนาคุณภาพบริการด้านสุขศึกษาตามมาตรฐานระบบบริการสุขภาพด้านสุขศึกษาทั้งในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเชื่อมโยงการพัฒนาหมู่บ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพและโรงเรียนสร้างเสริมสุขบัญญัติแห่งชาติ การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายสุขภาพในพื้นที่มีการสร้างความร่วมมือทุกภาคส่วนในการขยายหมู่บ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพลดโรคเบาหวานความดันชุมชนนวัตวิถีและส่งเสริมการออกกำลังกายหมู่บ้านพอเพียงและปลูกผักปลอดสารพิษให้ครอบคลุมทุกหมู่บ้านการสร้างกระแสและเตือนภัยข้อมูลสุขภาพสร้างโอกาสการเรียนรู้ให้หลากหลายรูปแบบและเหมาะสมให้กับประชาชนพัฒนาศูนย์การเรียนรู้สุขภาพเช่นศูนย์การเรียนรู้ชุมชนพอเพียงและพัฒนาต่อยอดเป็นศูนย์เรียนรู้ระดับอำเภอ จังหวัด โรงเรียนต้นแบบในฝัน โรงเรียนดีใกล้บ้าน มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อ